สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ยอมตายไม่ยอมแพ้ เดิมพันประชาธิปัตย์เกมนี้ไม่มีพี่น้อง กลเกมในห้วงนับถอยหลังสู่วันชี้ชะตา ถนนทางการเมืองต่างมุ่งสู่บิ๊กดีลไม่เว้นค่ายสีฟ้า ที่ล่าสุดกำลังถูกสาดกระแสยิงกระสุนมาจากรอบด้าน สถานการณ์เลือดไหลภายในค่ายสีฟ้าพรรคประชาธิปัตย์ แม้ล่าสุดจะมีคำยืนยันจากเลขาต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนในฐานะเลขาธิการพรรคประกาศท้ารบตัดพี่ตัดน้องบรรดาพรรคการเมืองที่สาดกระสุนยิงกระสุนดูสสย้ายรังแบบไม่ต้องเกรงใจกันอีกต่อไป พร้อมระบุเอาชีวิตการเมืองเป็นเดิมพันยอมตายไม่ยอมแพ้ขอนำทัพรักษาศักดิ์ศรีพรรคนำสสตีตั๋วเข้าสภาให้ได้มากที่สุดทว่าความเคลื่อนไหวภายในค่ายสีฟ้าจนถึงวินาทีนี้ดูเหมือนยังคงเผชิญภาวะ เลือดไหลไม่หยุดซ้ำเผชิญศึกรอบทิศจากปรากฏการณ์สสบิ๊กล็อตพาเหรดทิ้งลังย้ายเข้าสังกัดพรรคพี่พรรคน้องในขั้วรัฐบาลลามไปถึงขั้วตรงข้าม ล่าสุดมีการโยงไปถึงซีนชื่นมื่นของสองบิ๊กเนมทั้งเดอะมาร์คอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หมอตีสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ระหว่างร่วมรับประทานอาหารกับเสี่ยหนู อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านสาทรเมื่อช่วงกลางวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในวงดังกล่าวว่ากันว่ามีการถกลึกไปถึงขั้นประเมินสถานการณ์ทางการเมืองซึ่งกำลังอยู่ในช่วงปลายสมัยของรัฐบาลท่ามกลางสัญญาณจัดทัพเลือกตั้ง ภาพที่เกิดขึ้นนับเป็นการตอกย้ำกระแส เปิดบิ๊กดีลที่ปรากฏออกมาเป็นระยะในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้าแม้สาธิตเคยออกมาปฏิเสธ กระแสข่าวถูกทาบทามงานภูมิใจไทยโดยยอมรับว่าในส่วนของอภิสิทธิ์และอนุทินพบเจอกันในงานศพพี่ชายตนจริงแต่ในฐานะเป็นรัฐมนตรีก็ไปร่วมงานกับทุกพรรคพูดคุยกันแต่ไม่ได้พูดคุยว่าจะย้ายไปพรรคไหน แต่ละคนต่างให้เกียรติกันและเข้าใจกันดังนั้นข่าวย้ายพรรคจึงไม่มีความจริง ส่วนการทาบทามย้ายพรรคไม่มีการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะอยู่พรรคประชาธิปัตย์สาธิตกล่าวในเวลานั้นอย่างที่รู้กันศึกเลือกตั้งรอบหน้าประกาศสิทธิ์ของนายใหญ่เมืองปราสาทหินเนวินชิดชอบไม่ใช่แค่การส่งอนุทินเปิดดิวเฉลิมชัยผู้มากบารมีค่ายสีฟ้าเพื่อกอดคอรวบรวมเสียงจับมือในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนครั้งที่ผ่านมา แต่หากหวังสูงไปถึงการเป็นพรรคหนึ่งร้อยบวกชิงเกมการเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลเสียเอง จึงไม่แปลกที่กลเกมค่ายสีน้ำเงินที่มีกลุ่มกำลังสำคัญอยู่ที่ภาคอีสานและภาคใต้ยามนี้จะยังเดินหน้ายิงกระสุนสยายปีกไปยังภูมิภาคอื่นๆ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง รวมถึงระยองหนึ่งในจังหวัดภาคตะวันออกอันเป็นกลุ่มกำลังของตระกูลปิตุเตชะซึ่งเป็นตระกูลที่ได้รับเลือกตั้งมากที่สุดในระยองตั้งแต่รุ่นพ่อสาครปิตุเตชะอดีตกำนันตำบลบางบุตรรวมถึงปิยะปิตุเตชะพี่ชายที่เป็นสสระยองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนปิยะจะส่งไม้ต่อการเมืองสนามใหญ่ให้กับสาธิตและธาราผู้เป็นน้อง และหันมาลงเล่นการเมืองสนามท้องถิ่นในฐานะอบจ.ระยองแทน โดยการเลือกตั้งปี หกสอง สาธิตนำทีมระยองปักธงได้สามเขตจากทั้งหมดสี่เขตคือ เขตหนึ่งสาธิตเขตสองบัญญัติเจตนะจันทร์และเขตสามธาราปิตุเตชะ ด้วยฐานเสียงการเมืองที่เหนียวแน่นจึงไม่แปลกที่คนในตระกูลปิตุเตชะโดยเฉพาะสาธิตจะเนื้อหอมและเป็นที่ต้องตาต้องใจของบรรดาพรรคการเมืองจนถูกรุมจีบขณะเดียวกันหากจับสังเกตดีๆท่าทีระหว่างหมอหนูและหมอตีท่ามกลางศึกสองพรรคในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นศึกชิงพื้นที่หรือ ศึกในสภาที่ปรากฏภาพวัดพลัง ทั้งนโยบายกยศ รวมถึงศึกกัญชาอันถือเป็นนโยบายพรรคการเมือง หมอตีดูจะออกไปในทางปณีประนอมสวนทางกับจุรินทร์หัวหน้าพรรครวมถึงลูกหาบประชาธิปัตย์ที่ขึงขังงัดสารพัดวาทกรรมออกมาตอบโต้กันอย่างดุเดือดไม่หยุดหย่อนขณะที่หมอหนูก่อนหน้าก็โชว์ภาพกอดคอกับหมอตีสยบข่าวศึกสองพรรค ฉะนั้นด้วยความสัมพันธ์อันดีของสองบิ๊กบวกกับจังหวะและสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยต่อการเปิดดีล โดยเฉพาะเป้าหมายภูมิใจไทยในการดึงบ้านใหญ่ตระกูลดังที่มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงไม่แปลกที่จังหวัดระยองจะถือเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายของค่ายสีน้ำเงินในการปักหมุดเพื่อตุนแต้มให้กับพรรคในอนาคตอันใกล้ ในส่วนของเดอะมาร์คก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน แต่เป็นนายกรัฐมนตรีในห้วงที่ปู่จิ้นชวรัตน์ชาญวีรกูลพ่อของหมอหนูเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยขณะที่หมอหนูเวลานั้นยังติดโทษแบนในคดียุบพรรคคอยเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังผู้เป็นบิดา และหากยังจำกันได้ระหว่างอภิสิทธิ์และเนวินก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยามนั้นเกิดปรากฏการณ์การเมืองครั้งสำคัญ หลังการจับมือกันระหว่างอภิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กับเนวินในฐานะผู้นำกลุ่มเพื่อนเนวิน เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่โรงแรมสยามซิตี้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นที่รู้กันว่าเนวินคือผู้มีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์ในปีเดียวกันหลังจากนั้นไม่นาน ขณะเดียวกันในส่วนของอภิสิทธิ์ภายหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าตัวประกาศลาออกทั้งตำแหน่งหัวหน้าพรรคและสสบัญชีรายชื่อ ทำให้ประชาธิปัตย์ยามนั้นเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ โดยเฉพาะบทบาทของขั้วอภิสิทธิ์ที่สโลดาวลงอย่างเห็นได้ชัด หลายช่วงหลายตอนโดยเฉพาะยามที่ค่ายสีฟ้าเผชิญวิกฤตกระแสนิยม แม้บรรดาพลพรรคคนรักมาร์คจะพยายามเดินเกมหวังคืนชีพหัวหน้ามาร์คให้ขึ้นมาคุมบังเหียนผู้นำพรรคอีกครั้ง แต่ด้วยกำลังในมือที่มีน้อยกว่าทำให้เกมวัดพลังก๊วนอภิสิทธิ์ไม่สามารถสู้แรงต้านของกลุ่มก๊วนผู้มากบารมีในพรรคได้ แม้ในช่วงที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพรวมไปถึงสนามสกจะปรากฏภาพที่แกนนำดึงอภิสิทธิ์มาช่วยงานหวังฟื้นกระแสคนกรุงอันเป็นพื้นที่เดิมของอดีตหัวหน้าพรรคทว่าบทบาทของเขากลับไม่ได้ฉายออร่ามากสักเท่าไหร่ ช่วงหลังๆอภิสิทธิ์ที่แม้จะยังคงสถานะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ต้องหลบฉากเลือกที่จะอยู่ใน safe zone หันไปเคลื่อนไหวเดินสายในเวทีวิชาการแทน ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงที่ผ่านมายังมีการวิเคราะห์ไปถึงการจัดลำดับสสปาร์ตี้ลิสต์ของประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยธรรมเนียมที่เคยเป็นมาคือลำดับที่หนึ่งจะต้องเป็นหัวหน้าพรรคคือจุรินทร์ ถัดไปคืออดีตหัวหน้าพรรคเรียงลำดับตามอาวุโส ไม่ว่าจะเป็นชวนหลีกภัย บัญญัติบรรทัดฐาน ก่อนมาถึงอภิสิทธิ์ ด้วยเกมที่ต้องขับเคี่ยวบวกกับช่วงชิงโควต้าปาร์ตี้ลิสต์ได้ลำดับปลอดภัยไม่เกิน ยี่สิบ ทำให้ช่วงหลังเริ่มปรากฏข่าวปล่อย โดยเฉพาะชื่อของอภิสิทธิ์ ซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงที่จะหลุดโผ สอดคล้องกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มก๊วนอภิสิทธิ์อาทิ อันวาสาและสสปัตตานีที่ล่าสุดปรากฏตัวเข้าร่วมงานพรรคพลังประชารัฐ สเจน ศรีสมร รัศมีกิจเศษ สสบัญชีรายชื่อ ที่เตรียมทิ้งรังย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทย รวมถึงพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ที่ยามนี้ส่งสัญญาณปันใจ ออกห่างสอแววเตรียมย้ายออกอีกราย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงตอกย้ำถึงกลเกมในห้วงที่การเมืองนับถอยหลังสู่วันชี้ชะตา ที่จะยิ่งทวีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่เป็นกระแสสะท้อนถึงเสถียรภาพประชาธิปัตย์ที่อาการน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ